สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็พาน้องพอร์ชมาหว่านแห อยู่ฝายนี่
คลองแห้ง
ฝายคลองแห้งนะครับ แถวบ้านเรานี่แหละ ลุงณะชวนมาหว่านแห ไปครับ มากับลุงณะหว่านแหกัน คอยติดตามดูกัน น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่ ประมาณกลางคอนี่ ไปน้องพอร์ช นี่ก็เดินลงไป น้ำมันไม่ค่อยลึก ประมาณนั่นแหละ กลางคอ กลางเอว กลางอกน้องพอร์ชนะ ลุงณะหว่านแห ไปสวด เดินหว่านเนาะ มีเม็ดปลาขึ้นตรงไหนก็หว่านตรงนั้น หว่านไม่ได้ น้ำมันลึก ลากกันแล้วครับ สองพี่น้องเขา น้องพอร์ชกับน้องเกอร์ ลากแหกัน โอ้ ไม่ธรรมดาดิ <laughs> อ้าว คุมลงเหรอเนี่ย งมดูกันนี่ <laughs> อนาคตจะได้หาปลาให้พ่อกินแล้วน้องพอร์ชอะ กี้พ่อขี่รถไปดูแย้มาแป๊บเดียว กลับมาน้องพอร์ชได้ปลาเฉยว่ะ ไหน ไหนหมอกดูดิ โอ้ ปลาอะไรเนี่ย
ปลานิลกับปลากระดี่
โอ้ อุ้ย ปลานิลได้ปิ้งอยู่ด้วยล่ะ ได้ปลากระเดิด มีปลากระเดิดกับปลานิล โอ้ บ่ธรรมดาด้วยเนี่ย ไอ้นาย มึงธรรมดาที่ไหนล่ะเนี่ย มึงไปไหนน่ะ โอ้ แน่นอนว่ะ <laughs> แหน้อย หมอกเป็นคนเดินเก็บปลาให้พี่พอร์ชเหรอ ครับ โอ้ เซียนแห เฮ้ย เฮ้ย อะไรดิ้นดึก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  ปลาเปล่า
บ่ได้
บ่ได้ วันหยุดก็พากันมาหาอยู่หากิน ลุงณะก็พาหลานมาทอดแห ไทเกอร์อยู่ ป.อะไรนะ ป.1 ป.2 ขึ้น ป.2 แล้ว ป.2 ไทเกอร์ก็มากับลุง มากับพ่อใหญ่ ลุงณะก็มาหว่านแหนี่ ก็พอได้กินอยู่นะ วันหยุดก็มาหาอยู่หากินตามบ้านเรานี่แหละ อ่างน้อยๆ อยู่ตามเขานะ บรรยากาศริมอ่าง น้ำแห้งไปแล้วพี่น้อง โอ้ ลุงณะได้ปลาดุกใหญ่อีกแล้ว กลางหนองนู่นน่ะ ปลาดุกเนี่ย อ๋อ ตัวยังใหญ่เลย เดี๋ยวคอยดูผลงานกันนะครับ ก็ลงหว่านแหกันอยู่กลางบึงเนี่ย ผมนั่งอยู่ฝั่งนี้นะ นี่นะ นู่นนะ น้องพอร์ชอยู่นู่น น้องพอร์ชกับน้องเกอร์ก็ลากแหกัน แล้วลากมาดีๆ นาย ลากมาเลย ลากมา เดินตรงๆมา น้องไทเกอร์เดินตรงมาหาลุงนี่ อย่าเดินไปหาพี่พอด เออนะตรงมา
เมียเล็กทับขาก็ไปให้แก่แล้วเป่าให้
ลุงนะได้ปลา เออได้หลายตัวอยู่นี่เนี่ย ปลาดุกอู้ใส่งาม
ใช่งามอยู่
ปลาดุกกี่ตัวสาม
สาม
ปลาช่อนปลานิลก็มีว่ะ โอ้ปลาดุกไซส์งามๆเลย
ใช่งามต้มอร่อยนะปลาดุกอ่ะ
โอ้ปลาดุกไอ้นาเนาะปลาดุกอันนี้กินอร่อย
บ้านปลาดุกบ้าน
มันไม่เหมือนปลาดุกไอ้รัสเซียปลาดุกอุยนั่น
ปลาดุกอุ้ยไม่ลง
เหลืองกลับ
เป็นตาเนาะ นี่โอ้ยเนี่ยโอ้ ใหญ่ เออ
เป็นไรหรอก
ได้กี่บาทอ้าว130 บาทแจ๋ว
สบายแล้วเออ
ได้ซื้อขนมให้หลาน
ได้ซื้อขนมให้หลาน
เออขนมพอได้ค่าขนมหลาน
นี่ขอบคุณหลายๆครับ
เออ มาจังหวะพอดีเลย
ครับผมได้ปลาไปต้ม
เออเอาต้มอร่อยกับปลานิลน่ะ
จวดอีกแล้ว เดี๋ยว ก่อไฟ ย่างปลาให้เด็กๆกินฮะ นู่นนะ กำลังทอดแหกันอยู่นู่น น่าจะหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ เที่ยงวันกว่าแล้วนะ มีดก็ไม่มีมา ก็มาหักเอา ไม้ไอ้กระถินนะไปเสียบปลาย่าง แล้วก็เจอนี่ครับ กะเพรา เก็บไปยัดใส่ท้องปลาสักหน่อย จะได้หอม กะเพราป่าของแท้ นี่ ปลาธรรมชาตินี่ปลาของลุงนะ นะบอกย่างเลย นายได้กี่ตัวแล้ว
สี่
ได้สี่ตัวแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมจะย่างปลานิลนะ ย่างปลานิลให้เด็กๆกินนะ นี่ตัว ทำไมตัวใหญ่นี่ตัวนี้ นี่ สองตัวนี้อ๋อย่าง ใบกะเพรานะครับที่เก็บมาเมื่อกี้ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปในปากมันนี่แหละ ไม้เสียบ เสียบได้ไหมเนี่ยมันไม่มี ตอนแรกจะเสียบตรงนี้มันเสียบไม่ได้มันไม่ได้แหลม มีดบ่ได้เอามาไหม ก็เสียบเข้าไปกับท้องมันนี่แหละ โอเค เห็นไหม เวลาถ้าเราเอาไม้เสียบปากขึ้นมาหาหางอ่ะ เวลาถ้าปลามันสุกแล้วเนื้อมันจะเปื่อยแล้วมันก็จะขาดทะลุลงมาแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราเสียบด้านหางมา ไม้มันแหลม เสียบด้านหางมา ขาไปตรงหัวมันเนี่ย มันจะไม่ทะลุแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการย่างปลานี่ นี่ย่างปลากินอยู่ริมอ่าง มา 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 กินปลากันเร็ว ปลาสุกแล้ว ลุงหน้าได้ปลานิลอีกแล้วนู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นบ่ โอ้โห หมาน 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 ระวังก้างนะครับ ดูด้วย พี่พอด พี่เกอร์ พี่หมอก วันนี้หาปลา ปิ้งปลาให้กิน สองตัว ปลานิล ตัวใหญ่อยู่เด้ ดูเกอร์ดิ ทำไมสีดำแท้วะ <laughs> อยู่ ป.2 พี่หมอกอยู่ ป.อะไร
3 ครับ
อยู่ ป.3 ระวังก้างนะลูก เออ เอาก้างออก เป็นไงพี่พัด แซ่บปะ
แบบ
โอ้ มาหาปลา กินข้าวป่า แต่ว่าไม่ได้เอาอะไรมาเลย มีดเมิดก็ไม่ได้มา ข้าวก็ไม่ได้มา ตอนนั้นก็กินปลาเพียวๆ ไปก่อนนะครับ หอมใบกะเพราไหมลูก ก็เอาใบกะเพราใส่
ใช่ ไม่กิน
โอ้ มันมีไข่ด้วย โอ้โห ดูไข่ปลาดิ
เละ เออ นั่น ร้อน
ร้อนนะครับ ปิ้งปลานิลให้น้องมา นี่นะ โอ้โห ดู ปิ้งเนื้อขาวโบ๊ะนะเฮ้ย ร้อนนะครับ พี่เกอร์เดี๋ยว เกลือก็ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ปล่อยมันเย็นก่อนลูก เด็กๆ กินกัน อันนี้ปลาพี่นาย ปลาน้องพอดนะครับ ได้ปลานิลน้อยสองตัวว่ะ แล้วก็ปลากระเดิด คือปลานิลน้อยสามตัว แล้วก็ปลากระเดิดตัวหนึ่ง โอ้ ผลงานไม่ธรรมดานะนี่ การหากิน ได้ปลามาแล้วก็มาทำกิน นี่ กินตัวใหญ่นี่เลยครับ นี่ เออ ดูเนื้อมันดิ โอ้โห
กลาง
นี่ฮะ ปลาสดๆแล้วเผาแบบสดๆเนี่ย หวานเจี๊ยบเลย สุดยอด นี่แหละคือความสุข ความสุขคือความต้องการของน้องพอร์ช อยู่บ้านไม่เป็นหรอกคนเนี่ย ปวนหาแต่เรื่องไป พ่อพ่อพ่อไปหว่านแหไปหว่านแหก็พามา แต่ผมไม่ลงนะ ให้เขาหว่านเอง แล้วก็ผมก็ support เรื่องทำกับคงกับข้าวให้เขา เขาชอบก็พาเข้ามาพี่น้อง ลูกเราชอบแบบไหนเราก็ส่งเสริมเข้าไป
ผม
หาอยู่หากิน โอ้ ลมมาแล้วพี่น้อง พูดนะ มืดกึ๊บอยู่บนหัวนี่ เอา <laughs> กำลังจะกลับบ้านหว่านแหได้ปลานิลอีกแล้ววะ <laughs> ใช่ <laughs> ได้อีกแล้ว โอ้ น้องพอร์ชฟุกคักอีกแล้วว่ะ ไปไปไป ฝนจะตกแล้วลูก ได้ปลานิลเสยว่ะ หว่านแหมาสุดท้ายนี่นะ <laughs> พ่อบอกให้เก็บแห เก็บแห เอาไปใส่กระชัง โอ้ ไหน ไหนดูดิ <laughs> เออ ปลานิลน้อย ยอด ยอด โอ้ ดูผลงานลุงนานะครับ โอ้ หมานแฮงลุงนาวันนี้ อันนี้ขนาดขายปลาดุกไปแล้วสามตัวนะ ได้มาอีกสาม โอ้ย ปลาดุกยาตัวใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ สุดยอด สุดยอด หมานแฮงลุงนานี่ นี่ครับ คลองธรรมชาติ น้ำมันแห้ง เหลืออยู่แค่นี้ เดินเลาะๆหว่านไปเรื่อย ฝายคลองแห้งนะ นี่เขาตำแยที่บ้าน ไป น้องพลอยก็อยู่นู่น กลับบ้านกันครับ สุดยอด นี่ ค่ะ
โอ้
เออ
ดูดำ
<laughs> เออ ล้าง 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 พี่พอดขึ้นมา ลุงนา พี่น้ำล้างให้เร็ว มา หมอกมานี่มา เออ
ยัง
ให้ลุงนาวิดน้ำให้ ล้างแข้งล้างขา ล้างตัวกัน ถู ถูออก ถูออก ถูออกแข้งขาน่ะ ตูดเติดน่ะนะ ขาเนี่ยพอจะล้างออกดิ ถูออก เออ ไปกลับบ้าน ได้ปลาด้วย ได้เล่นด้วย โอ้ สนุกสนาน เด็กๆชอบ สุดยอด ได้กับข้าว ไปบ้านเดี๋ยวซื้อปลาดุกลุงนะ ไว้ผัด ไว้อ่อมสามตัวนี่ เดี๋ยวไปให้กับบ้านเด้อ แจ๋ว